สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องราวความชอบของผมนะครับ ผมชอบอยู่สองสิ่งหนึ่งก็คือแน่นอนอยู่แล้วในเรื่องของรอยสัก สอง ก็คือเรื่องของมอเตอร์ไซค์นั่นเอง อี พี นี้ผมจะพาคุณไปเที่ยวที่สวนผึ้งกันครับ กับ Gypsy Carnival สองพันสิบเก้า นะครับ เราจะไปเจาะประเด็นนี้เพราะผมมีความรู้สึกยังไงก็ตาม biker กับคนที่มีรอยสักเนี่ยมันไปกันได้จริงๆ และเรามีโอกาสนะครับได้ไปพูดคุยกับศิลปินที่มางานนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ส้มอมรา สิงโตนำโชค พี่น้อยวงพรูรวมถึงอีกหลายหลายท่านนะฮะพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ด้วย มาดูซิว่าพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์คิดยังไงกับเรื่องราวของคนที่สัก หรือว่าพี่ปูมีรอยสักอะไรกันบ้าง น่าติดตามไหมล่ะครับ มาที่งานอย่างนี้ อาหารกินเพียบเลยนะฮะสำหรับ Gypsy Carnival ในครั้งนี้ นี่ หมูหันตัวเบ้อเร่อขนาดนี้ น่ากินมาก มาตามมาเลยฮะ ถ้าขึ้นไปตรงนู้นก็จะเป็นมีเสื้อผ้ามีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆผ้าพันคอเนี่ยผมบอกเลยว่างานอย่างนี้นะสาวๆมาเนี่ย enjoy แน่นอนนะฮะคือปีที่แล้วเนี่ยผมว่าเขามีเยอะแล้วนะ แต่ปีนี้เนี่ยจัดเต็มกว่าปีที่แล้วอีก ดูซิอยู่กับใครเพราะรูปหล่อ <laughs> พี่เวียสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เจอตั้งนานเลยพี่เวีย
ไม่เจอกันนานมากเลยครับ
คืองานอย่างเงี้ยต้องเจอพี่เวียอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็นงานของ
ครับ
biker และที่สำคัญที่สุดก็อยู่ที่บูธ Triumph ซึ่งเป็นแบรนด์ที่พี่เวียเนี่ยทำที่รังสิตนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้ผมจะมาถามพี่เวียเกี่ยวกับเรื่องของรอยสักกับ biker
ครับผม
ไอ้สองอย่างนี้เวียคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันเข้ากันได้ป่ะ
จริงๆเข้ากันได้เยอะมาก
เออ
แต่ด้วยความที่ผมเนี่ย คือคุณแม่ไง เป็นพยาบาล
เออ
ขออยู่แค่สองเรื่อง
เรื่องแรกคือ
เรื่องแรกก็คือ ลูกเอ๋ย ขอไม่สักได้ไหม สอง ขอไม่เจาะได้ไหม
เออ เออว่ะ
แต่ผมเจาะ
พี่โอ้ยตรงนั้นอ๋อ
หู เฮ้ย
<laughs> ตรงนั้น
ครับ
สรุปก็คือก็เลยไม่สักเพราะว่าคุณแม่ขอไว้บอกว่าไม่ให้สักถ้าถ้าเกิดว่าคุณแม่บอกว่าโอเคเวียแม่ให้เวียสักแล้วเวียจะสักอะไร
ไม่ให้สัก โอ้พี่ง่ายมากเลย
สักอะไรฮะ
Triumph
โทษนะเวีย
ครับ
ผมแบบไม่ได้มาบัฟเวียหรืออะไรนะ
ครับ อ่
ท่อน้ำไม่ได้บัฟนะ
นี่ไม่เท่าไหร่นะ ดูป้าผม
เออ
ขอดูรอยสัก Triumph หน่อยครับ
เป็นสโลแกน อันนี้เป็นสโลแกน
สโลแกน
สโลแกนเก่า เป็นสโลแกนเก่าตอนที่ผมมาทำ Triumph ใหม่ๆเนาะ
ครับ
ก็เก้าปีที่ใช้สโลแกนอันนี้ใช้คำว่า go your own way
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็น for the ride ครับ
งั้นป๋าจะสักไหนอีกฮะ
อาจจะมีท้ายทอยว่า for the ride
ส้มสวัสดี
สวัสดีสวัสดีค่ะ
โอ้ถามส้มนิดหนึ่งคือส้มเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีรอยสักแล้วก็เป็น biker ด้วย แต่ผมเห็นเนี่ยทุกวันนี้
จางลง
เพราะว่า
ลบเลเซอร์
นี่เลย นี่เลยคือผมรอมานานแล้วกับคนที่เมื่อก่อนเนี่ยสักเต็มเนื้อเต็มตัว แต่ทุกวันนี้ตัดสินใจว่าเฮ้ย
เต็ม
กูไม่เอาละกูลบทิ้ง
ทิชชู่ทิชชู่
เหงื่อออกใช่ไหมเอาทิชชู่เหรอ
<laughs> ทำไมถึงลบ อยากเปลี่ยนลายใหม่
จริงป่ะ ลบจะสักอะไร
จะสักอะไร
เออ
ดอกไม้ที่มันสีสวยขึ้น
อืม
แล้วก็คืองี้ส้มอ่ะสักมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว
ครับ
นั่นหมายความว่าวิวัฒนาการมันคือ ยี่สิบสอง ปีก่อน
อ่า
และลวดลายมันมีความโบราณ
คือเดี๋ยวนี้ เออคือสีด้วยทุกอย่างเทคเออเขาเรียกว่าเทคนิคตางๆ
ก่อน อืม เทค่นิค
รูปสีนวัตกรรมในเรื่องของรอยสัก
ถูก
เราก็เลยงั้นลบแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ใช่ ซึ่งเจ็บ <laughs> เพราะว่าไอ้ที่ลบเนี่ยก็พยายามลบมาสามปีแล้ว ปีแรกอะนวัตกรรมเรื่องของเลเซอร์ยังไม่ค่อยดี
เออ
มันก็จะเจ็บมาก
เออเออ
แล้วไม่ออก
เออ
พอมาปีเนี้ย
เออนวัตกรรมแม่ง
โดนไปสองทีดีขึ้น
ดีขึ้น
แบบออกเร็วขึ้น
เออ
แล้วเจ็บน้อยลง เราก็เลยแบบ
อ๋อ
อ่างั้นก็ค่อยๆทำไป
ผมถามนิดนึงนะ คือหลาย ๆ คนก็เลือกที่จะไปหาช่างที่เก่ง ๆ แล้วก็ cover ทำ cover up รอยเดิม แต่เราเลือกที่จะลบก่อน เพราะเลย
อาหารอร่อยย่อมออกมาจากครัวที่สะอาด รอยสักที่งดงามมันต้องอยู่บนกระดาษหรือผิวที่มันเลี่ยมแล้ว
พี่พูดถูกมาก ไม่อย่างนั้นนะ มันก็ต้องแบบพยายามทำตรงนี้เพื่อจะหลบแทนที่มันจะแบบสวยปิ๊งเป็นงานที่สวยปิ๊งแบบเป็นงานใหม่
ใช่
มันก็ไม่สามารถ
ใช่
ช่วงเวลาก็เลยเลือกที่จะเอาให้แม่งแบบ virgin น่ะ ซึ่งต่อให้ตัวเองแม่งไม่
ใช่
virgin แล้วก็ตาม ถึงตัวมีรอยสักเปล่า
ผมไม่มีรอยสัก
อ่า
แต่ผมคลั่งไคล้ในรอยสักมาก
เอาแล้วทำไมไม่สักอ่ะ
คือไอดอลที่ผมชอบเลยรอยสักก็คือนักร้องวง
เออ
Maroon ไฟว์
อ่า
Maroon ไฟว์คือผมรู้สึกมัน
อดัมลวีน
ใช่มันสวยมันแบบผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากอยากมีบ้างแล้วก็อย่างจัสตินบีเบอร์
เออ เออ
ผมแล้วก็คนคนสำคัญที่สุดเลยคือ
คือ
จอห์นนี่เดฟ
อ่า
คือผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เขาบอกว่าทุกรอยสักของเขามันคือ story ของเขา
ครับ
มันจะมีบางคนที่แบบสักแล้วไม่ชอบไปแก้ไปนู่นนี่แต่ของเขารู้สึกว่าควรทิ้งมันไว้แบบนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวตอนอายุเท่านั้นที่เขาตัดสินใจจะจะสักแบบนั้น
เออ เออ ครับ อืม อ่า อ่าอ่า อ่า
ผมก็เออเล่าให้ภรรยาฟัง
แล้ว โอ้โหเมียนี่สำคัญมากเลยนะเออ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 
ก็เคยมีชวนกันมีชวนกันมีชวนกันบอกเอ้ยเราลูกควรจะสักอะไรเกี่ยวกับลูกไหมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็หรือเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นเขาแบบให้ลูกวาดรูปดีไซน์แล้วเราเอาไปสักอะไรเงี้ยก็เลย
เออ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  อืม ครับ
ก็เลยชวนภรรยาแต่ภรรยาไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่าเขาเขาทำไมถึงไม่ให้ผมสัก
สรุปคือเมียไม่ให้อ่ะ
เมียไม่ให้แต่แฟนผมมีรอยสักใช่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 
<laughs> นี่ทำไมให้เขาสักไม่ได้ล่ะฮะในเมื่อคุณก็มีรอยสักนะฮะแล้วเขาบอกเหตุผลไหมทำไมไม่ให้คุณสัก
ฮะ ก็ก็ เขาก็บอกเหตุผลผมไม่รู้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนเอ่อปกติที่แบบเคยสักตอนเด็กๆแล้วก็ตอนนี้ไม่อยากมี
อ่า อ๋อก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะคิดผิดไปในอดีตมันอาจจะเร็วไปหน่อยความพร้อมอาจจะยังไม่มี
อ่าตอนนี้ ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่แต่สำหรับผมความรู้สึกผมคือจอห์นนี่เดฟ
เออ
มันคือ story ในตอนนั้นไง
เออเออโอ้
โอ้ยผมว่ามันมันคือ story แล้วมันคือเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยในในในรอยสัก
ถ้าวันนี้สิงโตต้องมีรอยสัก
ครับ
รอยแรกในร่างกายคืออะไร
ชื่อภรรยาแน่นอนครับผม
เพราะว่าพอชื่อภรรยาได้ปุ๊บนี่คือทางโล่งแล้ว
เพราะจะเป็น จะเป็นชื่อเดียวจะเป็นชื่อเดียวที่ไม่น่ามีปัญหาอะไร
<laughs>
มันเป็น identity ของคนคนหนึ่งจริงๆอะฮะมันเป็นการการแสดงความจิตใจเราสิ่งที่เราเชื่อถือ
อ่า ครับ ครับ
แม้แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสนุกอะฮะในเข้าใจเลยว่ามันมีหลายรูปแบบหลายหลายว่ามีหลายคำตอบว่าทำไมถึงทุกคนอยากมีรอยสักนะฮะ
อืม อารมณ์ณตอนนั้นศิลปะที่ชอบแฟชั่นคือทุกอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ ทุกอย่างก็เข้าใจบางคนก็เติบโตก็แบบ
อ่า ครับ
เขาถือว่าเป็นการเติบโตของเขาและทุกรอยสักไม่ว่าจะรู้สึกว่ามันใช่หรือว่าพลาดยังไงเขารู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตไม่ได้เป็นการผิดพลาดอะไรนะ
อื ม ช่วงหนึ่งในชีวิตของพี่น้อยเองไม่เคยมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากมีรอยสักเคยคิดไหมพี่
ไม่ค่อยนะฮะไม่เคยนะ เอ่อ เอ่อไม่รู้สึกทำไมนะรู้สึกว่าน้อย รู้สึก pure ในการที่ร่างกายไม่มี
โอเค
ที่ที่ที่แต่ยังไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะ
เข้าใจละ ผมถามพี่น้อยอย่างเงี้ยพี่น้อยเนี่ยบริหารโรงแรม
ใช่ครับ
พี่น้อยคิดไงกับคนที่มาทำงานพี่น้อยนะ
แล้วผมก็รู้สึกสองจิตสองใจนะรู้สึก
อ่า
conflict นิดหน่อยเพราะว่าที่โรงแรมผมเป็นโรงแรมเดียวใน อาจจะในโลกด้วยซ้ำที่มีที่แขกสามารถมามาทำสักยันต์ได้ที่โรงแรมน้อยในสปาเรามีฮะเรามีห้องสักยันต์เลยฮะ
อ่า
แล้วก็เวลาแขกสนใจเราก็จะนัดอาจารย์มาอาจารย์ก็มาแล้วก็เวลาเวลาสักเขาก็ ทำให้มันถูกต้องให้มันเป็นประเพณีฮะ
ครับครับ
ครับฮะแล้วก็แขกก็รู้สึกดีครับการที่ผมเป็นเจ้าของโรงแรมผมก็เข้าใจด้วยว่าบางทีโลกมันไม่แฟร์นะฮะเพราะว่าบางทีแบบถ้าเกิดมีคนเสิร์ฟอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหารแล้วมีรอยสักเยอะแยะ แล้วแล้วแขกแขกทุกคนคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะแขกบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะแขกบางคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่า
ครับ
เริ่มเจิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ไม่เหมาะใช่
แล้วในโรงแรมมันเป็นธุรกิจที่แบบ ยังไงยังไงเราก็ต้องเอาใจแขกเราอะครับแล้วก็ดูแลพนักงานด้วยนะแต่ว่าอินเดียมันก็ต้อง
ครับ
เลยเลยผมเข้าใจว่าทำไมว่าอาจจะอาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่แบบมีรอยสักเยอะแล้วอยากทำงานในธุรกิจ service service นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดในทำงานแบบโรงแรม Hard Rock ก็อาจจะโอเค
อ่าอ่า
มันแล้วแต่โรงแรมหรือว่า ร้านอาหารแบบไหนนะฮะ
มอเตอร์ไซค์มันคืออิสระ
ครับ
มันเหมือนกันตรงที่ว่ามอเตอร์ไซค์กับ Tattoo มันคือ self expression
ครับผม
มันคือการที่เราจะ Express ตัวเอง
คือพี่พี่สุกี้กำลังจะบอกว่า อย่าไปมองว่ามันคือแฟชั่นแล้วเราก็ทำ
ครับ
คือเราจะต้องมั่นใจเราจะต้องลงลึกมากกว่านั้น ว่าเฮ้ยไอเนี้ยมันคือตัวตนเราจริง
Tattoo นี่ยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์เพราะมันอยู่กับเราตลอดชาติ
ๆอ่านี่ไง
อ่ะ
เนี่ยครับ
ผมมี Tattoo แค่อันเดียว
อยู่ที่
เป็น อยู่ที่หลังเป็นสักยันต์
ครับทำไมพี่พี่เลือกสักยันต์ที่เป็นเรื่องเป็นศิลปะ
ผมไปเจอพระ
ครับ
ที่เขาสักให้ผม ผมก็คุยกับเขา
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันเป็นสักยันต์เนี่ย มันต้องจริงอ่ะ แล้วผมไปเจอพระเนี่ย ผมก็คุยกับพระ
อืม
ผมก็บอกพระว่า ผมไม่นับถือศาสนาอะไร เลยถ้าเกิดคุณมาสักอะไรที่มันพุทธอ่ะ
อืม
มันก็ไม่จริงจังดีวะ เพราะผมไม่ใช่คนพุทธอ่ะ
อ่า ครับ
เขาก็นั่งฝั่งผมไป เขาก็ไป งั้น ของสุกี้อ่ะต้องสักต้องสัก ผมจำไม่ได้ the five elements
ห้าแถว ดินน้ำลมไฟ
เออเพราะเขาบอกว่ามันมันมันไม่มันไม่เกี่ยวกับศาสนา
อ่า โอเค
แล้วตอนเขาพูดอย่างนั้นอ่ะ ผมก็แบบ โอเค คนนี้ผม คนนี้ get
อ่า
ผมเลย ถ้าเกิดเขามั่วนะผมไม่เอา
และนอกจากสักเนี่ย five element แล้วเนี่ย พี่มีความรู้สึกพี่อยากจะสักอะไรที่เป็นศิลปะในร่างกายมากขึ้นไหม อาจจะสักหน้าน้องคาว สักหน้าภรรยา สักหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยเคยคิดไหม
คิดแต่คิดไม่เยอะ เพราะว่าเพราะว่าผมผมเป็นคน
ในเรื่อง
extreme มาก
ครับ
แล้วถ้าเกิดผมทำอะไรเนี่ย
You go all the way.
yeah within a year I have more than you เลยเลยเลยผมกลัวนิดนึงว่ะ
แล้วพี่ปูคิดไงครับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโจ๋ว่ะกับการที่มันมีรอยสักเฮ้ยมันเป็นตัวของตัวเองพี่ปูมีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้ครับ
คือคือคือจริงๆครับมันร่างกายของทุกคนมันเป็นเสรีภาพของเขาอยู่แล้ว
ครับผม
เขาเป็นเจ้าของร่างกายเขาแต่ว่าในในในสังคมไทยเราเราก็ไม่เหมือนฝรั่ง
อืม
อย่างงานบางประเภท
ครับ
มันมันเหมาะไหม
ครับ
อย่างเนี้ยเขาสักเนี่ยเขางานที่เขาทำเนี่ยมันสักได้
อ่า
เอ๊ะสมมติว่าเราทำเป็นข้าราชการทำงานบริการ
ครับผม
เราควรสักเปล่า
อืม
เวลาใครไปว่าก็เฮ้ยร่างกายของฉัน
อืม
เขาก็มีสิทธิ์บอกว่าเฮ้ยก็ที่ทำงานกูกูไม่มึงทำ
ถูกต้อง
ถ้าถ้าทำก็ต้องรับ
อืม
เพราะเขาก็เคารพสิทธิ์เรา
ครับ
เราก็ต้องเคารพสิทธิ์เขา
ถูกต้องครับ
อย่างถ้าเรียนอยู่สถาบันที่เราเรียนอยู่
อืม
หรือถ้าจะทำงานต้องต้องคิดว่าเอ้ยงานที่เราอยากทำมันมันเหมาะเปล่า
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นนักดนตรีเป็นดีเจเป็นเป็นช่างเป็นหรือเป็นอะไรที่มันอิสระมากก็สักไปเลย
อืม อ่า
ถ้าชอบก็สักไปเลย
อ่าพี่เวียในฐานะที่พี่เวียเองเนี่ยเป็นคนที่คลีนมากแล้วก็เชื่อฟังสิ่งที่คุณแม่บอก
ครับ ครับ คลีนมากมากมาก
พี่เวียจะบอกกับน้องๆทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของรอยสักยังไง
จริง ๆ แล้วแต่ความชอบนะครับ
เออ
คือคือคือปัจจุบันนี้มันเปิดไปหมดแล้วแหละ ถ้าเรา รักที่จะที่จะสักอยากจะสักอะไรสักอย่างหนึ่งบนร่างกาย
ครับ อืม
แล้วเราคิดดีแล้ว
ครับ
คุณทำเถอะ
มั่นใจแล้วก็ทำไป
มั่นใจชีวิตเราอ่ะ เออ มันอยู่กับเราอ่ะอ่า
เวียว่าคือในวงการธุรกิจหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยมีรอยสักแม่งดูไม่ดีว่ะ มันดูไม่น่าเชื่อถือสำหรับการเป็นนักแสดงเป็นพระเอก
ครับ
เบอร์ top top ของประเทศอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเรามีรอยสักเนี่ยที่มันลงมาเนี่ยลงมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันจะกระทบเยอะไหม
นิดหน่อย นิดหน่อยนะ นิดหน่อยก็คือโอเคมีปัญหาเรื่องของเวลาถอดเสื้อ
เออ อืม
คุณอาจจะต้องแบบใช้เวลาในการมากองก่อนเวลานัดสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อจะมาลบ
อ๋อ
เพื่อเอาเพื่อเอารองพื้น
โอ้โหเออ อ่า
มาลบ
อ่า อ่า อ่า
โอเค ผมว่าแต่ถ้ามันมันเป็นตัวของคุณแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วคุณมีความสามารถในการแสดงจริง ๆ ผมเชื่อว่าทีมงานก็ยอมที่จะลบรอยสักให้คุณ
อ่า โอเค ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่น้อยว่าไงฮะ
ใช่ครับมันก็เหมือนที่ผมว่าผมว่าผมก็เข้าใจอยู่แล้วว่าใครมีรอยสักแบบไหน ผมเข้าใจว่าทำไมผมรู้ก็เหมือนกับไม่ต่างจากบางคนที่พูดเลยว่าผมก็เหมือนที่เตียนเนี่ยพูดว่าน่ากลัวว่าลูกจะไปสักอะไรก็ไม่รู้แต่บางคนเวลาโตขึ้นเขาก็พูดถึงว่าใช่แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมวันนั้นผมพลาดผมคิดผิด
เออ ครับ
ผมไม่ชอบคนนั้นแล้วไปสักชื่อเธออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์ของผมซึ่งเขาก็ยอมรับแตกต่าง
อืม อืม ครับ
ซึ่งอย่างนั้นผมก็เข้าใจนะฮะ
ครับ ครับพี่
ผมไม่รู้ว่าความสวยงามมันจะอยู่กับเราได้นานไหมเพราะว่าเพราะว่าบางทีตอนนี้เรารู้รู้สึกว่ามันสวยแต่อีกยี่สิบปีหรือสิบ
อืม อืม
สามสิบปีเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วก็ได้
อืม อ่าอาจจะเอ้ย เบื่อ
เออเออใช่แต่ story มันก็คือเรื่องราวมันไม่ได้มองที่ความสวย
เออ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  เออ อ่า
เหมือนงานวาดภาพศิลปะ
ครับ
บางคนอาจจะจะจะมองที่ความสวยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือมันมองที่ว่าตอนนั้นคนวาดคนเขียน
อืม อืม
คนดีไซน์เขารู้สึกอะไรผมรู้สึกว่า
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อันนั้นมันมันจะอยู่กับเรานานมาก
และตอนนี้ทุกคนเขาเรียกร้องเนี่ย
ครับ
ว่าสิงโตนำโชคต้องขึ้นเวทีแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ต้องคืนนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เป็นไงล่ะฮะ ความคิดของแต่ละคน ทั้งคนที่มีรอยสักและคนที่ไม่มีรอยสักนะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เราเอาไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมาคิดนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราพร้อมขนาดไหนที่จะมีรอยสัก หรือจริงๆเราคิดว่ารอยสักมันเท่อย่างเดียวแล้วอยากจะมีอย่างคนอื่นเขาบ้างนะฮะ คิดดูดีๆนะครับ ถ้าชอบ อี พี นี้แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราจะได้อยู่กับคุณไปนานๆ มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้มาฝากกันวันนี้สวัสดีครับ